ฝูงลิงก็เช่นกัน เมื่อเวลาพวกมันกระหายจะกินน้ำที่โคนต้นไม้ กินเสร็จก็มึนเมาและหลับไป สักพักหนึ่ง พวกมันก็ลุกขึ้นและเดินโซเซจากไป วันหนึ่ง นายพรานสุระไปพบเห็นสิ่งแปลกประหลาดนั้นเข้า ก็คิดแปลกใจว่า แปลกจริงหนอ ถ้าน้ำนี้มีพิษ พวกสัตว์เหล่านี้คงตายไปนานแล้ว แต่นี่มันร่วงลงมานอนสักครู่หนึ่ง แล้วก็เดินหนีไปน้ำนี่คงไม่มีพิษอะไร นายพรานสุระไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่มีโพรงตรงกลาง ภายในโพรงมีน้ำอยู่ และได้ใช้กระบอกไม้ไผ่ตักน้ำดื่มกิน ก็เกิดอาการมึนเมาแล้วอยากจะกินเนื้อสัตว์ จึงก่อไฟปิ้งนกที่ร่วงลงมาพื้นดินนั้นกิน มือหนึ่งฟ้อนรำ มือหนึ่งถือปิ้งนกกัดกิน เขาเป็นอยู่อย่างนี้ถึงสองวัน หลังจากนั้นจึงออกเดินหาของป่าโดยไม่ลืมตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นำไปดื่มด้วย ในที่ไม่ไกลจากนั้น มีดาบสชื่อวรุณะบำเพ็ญพรตอยู่ ในขณะที่นายพรานสุระกำลังเดินหาของป่าอยู่ ก็ได้ไปพบเห็นดาบสคนหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ที่โขดหิน จึงได้เชิญชวนให้ดาบสวรุณะมาดื่มน้ำที่เขาใส่กระบอกไม้ไผ่ไปด้วยนั้น